สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่กับรถปิกอัพในสไตล์สปอร์ตนะในตระกูล X Series ของค่าย Isuzu แล้วก็อยู่กับพี่ยุทธนะครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญของค่าย Isuzu นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้เราฟังนะว่ารถปิกอัพโฉมใหม่นะครับ หรือว่าในตระกูล X Series มันน่าสนใจอะไรอย่างไรบ้าง แล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ใส่เข้ามานะครับ มันมีอะไรบ้างครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
พี่ต้อมครับสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
แฟนเพจ CarInner นะครับก็คือขอบคุณวันนี้ที่มาเยี่ยมชมที่สำนักงานใหญ่นะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็อยากเรียนว่าวันนี้นั่นก็คือเปิดปีทองของปีมังกรทองนะครับด้วยการแนะนำรถยนต์
ครับ
Isuzu X Series นะครับ
ครับ
มาใน 2 ชื่อ
ครับ
ถ้าเป็นชื่อ Speed ก็คือความสูงมาตรฐาน แล้วก็จะมีความสูงแบบยกสูงชื่อว่า Highlander นะครับ
ความสูงมาตรฐานภาษาบ้านๆก็คือกระบะตัวเตี้ยใช่ไหมครับ
ตัวเตี้ย ใช่ครับที่เขาชอบเรียกติดปากว่าตัวเตี้ยนะครับเขาใช้ชื่อว่า
กระบะตัวเตี้ยขับเคลื่อนสองล้อครับ
ใช่ครับความสูงมาตรฐาน
ครับ
ทีนี้ความสูงยกสูงก็ขับเคลื่อน2ล้อหลังเช่นกันนะครับ
ครับ
การใช้รถยนต์วันนี้นั้นก็อยากเรียนท่านผู้ชมว่ารถยนต์ที่มีสเปคมาตรฐานจากโรงงานลูกค้าชื่นชอบอยู่แล้วและลูกค้ามั่นใจในการผลิตแน่นอน
ครับ ครับ
วันหนึ่งเมื่อ 10 กว่าปีก่อนนะครับ
ครับ
จากการสำรวจตลาดก็จะเห็นว่าลูกค้ามีอยู่กลุ่มหนึ่งชื่นชอบการตกแต่งรถยนต์
ครับ
จบจนวันนั้นมาวันนี้ก็คือเกินกว่า 15 ปีแล้วด้วยซ้ำที่เรามีกลุ่มนี้นะครับก็หมายความว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น
ครับ
Young Gen Target แล้วก็ขยับอายุจาก
อืม
Young Gen Target ขึ้นมาอีกนิดหน่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นรถยนต์ที่ตอบโจทย์ชัดเจนก็เลยมี 2 เวอร์ชันนี้
ครับ
Speed กับ Highlander ที่เป็น X Series นะครับ
ครับ
ทีนี้ Speed เนี่ยย้ำชัดแล้วก็ชัดเจนเลยนะครับว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ย
ครับ
จะเป็นกลุ่มเริ่มต้นทำงาน
อืม ครับพี่
อายุน้อยๆ
ครับ
แล้วก็จะมี character เฉพาะ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากลุ่มนี้ชื่นชอบความเตี้ย แล้วก็ชุดแต่ง
อืม
body part รอบคัน
ครับพี่
เน้นโทนแดงดำเน้นการตกแต่งแบบ
ครับ
sporty
ครับ
แล้วก็เน้นเกียร์ธรรมดาด้วย
ครับ คราวนี้ในปี 2024 ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมันแต่งอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจาก
ครับ ครับ ครับ
2023บ้างครับพี่ยุทธ
จุดสำคัญคือหน้าตาก่อนนะครับ ก็คือหน้าตาเนี่ยเปลี่ยนครึ่งหน้าเลย ก็คือฝากระโปรง
ครับ
กระจังกันชน ไฟหน้านี่คือเปลี่ยนยกเลยนะครับ
ตัว body ก็ใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนยกใช่ครับ พอเปลี่ยนยกเสร็จก็จะเห็นว่าฝากระโปรงเนี่ยเมื่อก่อนเคยเดินไปถึงขอบวันนี้ถูกกระจังหน้าดักไว้ตรงนี้แล้วนะครับ
ครับ ครับผม
กระจังหน้าก็จะมีหลาย layer แล้วก็กระจังหน้านี่คือใช้โทนสีแดงดำนะครับ แต่ความเป็น
ครับ
ISUZU นี่คือแดงร้อยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ความแดงก็จะเปลี่ยนไปตามโทนที่ลูกค้าชอบ
มี 2โทนเหมือนกันนะฮะใช่ไหมฮะโลโก้
ใช่ครับ
Isuzu ก็แดงสดหน่อย
ใช่ครับ แล้วก็จะมีสีเทาที่เป็นพื้น แล้วก็สีดำ
ครับ
piano black แล้วก็นี่ครับมีลายตรงนี้ด้วยที่เป็นคาร์บอน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดสำคัญ
อ๋อ เป็นลายคาร์บอนที่ใส่เข้ามา
แล้วที่พี่ต้อมเห็นเนี่ยนะครับคือการเอาชิ้นส่วนมาแนบให้เป็นชุดสปอยเลอร์หน้า
ครับ ครับ ตัวสปอยเลอร์หน้าทั้งหมดเนี่ย
ครับ
body part รอบคันเนี่ย
ครับ
ดีไซน์ใหม่ไหมครับ
ดีไซน์ใหม่หมดครับก็อยากเรียนว่าการออกแบบต้องไม่เทอะทะ
อ๋อ ครับ ครับ
ต้อง dynamic แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปในขณะเดียวกันครับ มองเสร็จต้องดูแบบซิ่งสปอร์ตเร้าใจ
อืม
ทีนี้จุดสำคัญก็คือว่าถ้าซื้อ
ครับ
X Series Speed เนี่ย
ครับ
สปอยเลอร์หน้าติดตั้งให้ สเกิร์ตข้างซ้ายขวาติดตั้งให้ แล้วก็ด้านหลังคือเป็นสเกิร์ตด้านท้าย
ครับ
เพราะฉะนั้นติดครบหมด
ให้มาเลยใช่ไหมมาดูด้านข้างกันนิดนึงครับหยุดครับ
ใช่ครับนะครับ ได้ครับ ทีนี้จุดเปลี่ยนครับก็คือว่าถ้ามองจากด้านข้างสะดุดก่อนคือ
ครับ
โลโก้ X ที่เป็นแบชตัวนี้นะครับ
X เป็นตัวแบตเข้ามาด้านข้าง
ที่แก้มหน้าเลยนะครับ
มีซ้ายขวาเลยไหมฮะ
มีซ้ายขวาครับ
โอเค
จุดต่อมาคือเป็นล้อนะครับพ่นสีดำเงา
ล้อเป็นสีดำมันนะครับ
คือล้อสีดำเงาต้องบอกว่าพ่นยาก
ครับ
พ่นยากแล้วก็ต้องพ่นเสร็จแล้วเนี่ยต้องให้อยู่ได้นานๆ
ครับ
เพราะถูกสะเก็ดหินถูกอะไรกระเด็นมันก็เป็นแผลง่าย
ล้อเป็น 18 ใช่ไหมครับ
16 ครับ
อ๋อ 16 ใช่ไหมครับอ๋อ
ถ้าเป็น Highlander จะเป็น 18 นี่เป็น 16 นะครับ
อ๋อตัวเตี้ยจะเป็น 16 นิ้วแต่ว่าหล่อแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แนวซิ่งมาเลยใช่ไหมฮะ
ก็มีจำนวนไม่มากนะครับที่แบบยังอยู่แบบเดิมๆส่วนใหญ่คนที่ซื้อ
ครับ ครับ
Speed มักจะไปจัดทรงไปแต่งซิ่งในการเปลี่ยนล้อแล้วก็จับโหลดบ้างอะไรบ้าง
ครับ โอ้โห แต่ว่าพอดู body part ดูล้อดูอะไรมัน
เนี่ยครับ body part ครั้งนี้กล้าออกแบบแบบฉีกเลยนะครับ
ก็ วัยรุ่นเลย ครับ ครับ
จากสเกิร์ตข้างไล่มาด้านหลังก็จะต่อด้วยสเกิร์ตชิ้นนี้
ครับ
แล้วก็เนี่ยครับ
ครับ
ถ้าเมื่อครู่นี้เรายังจำอารมณ์ด้านหน้าได้นี่ครับอารมณ์ด้านหลังคือแบบ
ครับ อ๋อ มันรับกันนะ
พูดง่ายๆคือมันเฟี้ยวเลยนะ
ครับ ครับ
มันโดนมากแล้วก็มันมีอารมณ์ที่แบบโอเค feel racing จริง
ครับ
ฝาท้ายใหม่ ไฟท้ายใหม่นะครับ
ฝาท้ายก็ชุดใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไฟท้ายดีไซน์ใหม่
ใช่ครับแล้วก็มือจับมีกล้องมองภาพขณะถอยหลัง
ใช่ไหมครับ ได้กล้
ใช่ครับ
องหลังนี้มาเฉพาะรุ่นปีนี้หรือเปล่าครับ หรือว่า
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราก็เคยมีครับ ก็คืออยากต้องเน้นว่าคำว่า basic safety ที่ต้องเข้าคัน
ครับ ครับ ครับ
อย่างเอาง่ายๆนะครับ อันนี้ก็อยากเรียนท่านผู้ชมหลายๆครั้งว่าเวลาซื้อรถขับเคลื่อน2ล้อมักจะได้น็อตล้อ
ครับ
5 อันนี้น็อตล้อ
ครับพี่
6 มาตั้งแต่อดีตเลย เพราะว่าเราต้องเน้นว่า
อ๋อครับ
รถปิกอัพเหมือนกัน เราคงไม่สามารถแบ่งแยกได้ว่า
ครับ
โอเค คุณเอาไป 5 พอล็อกอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ให้ 6 จัดเต็มคาลิปเปอร์เบรก2
จัดเต็มมาเลย
pot ให้มาตั้งแต่ต้นเลย
ครับครับ
นะครับจากสารตั้งต้น
ชุดตกแต่งต่างๆ มันก็อ๋อก็ดูสปอร์ต แล้วก็นี่มีคล้ายๆกับ diffuser นะฮะ
ใช่ครับ
เป็นหล่อขึ้นรูปมาเลย
ใช่ครับ
พร้อมกับชุดแต่งเลย
คือต้องมาแบบครบหมดจริงๆนะครับ แล้วก็อยากเรียนว่าเวลาเราใช้รถเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็น Speed ยังมีความกล้าแดงๆหน่อยนะครับ
ครับ
ที่ฝากระโปรงหน้านั่งในรถมองที่ฝากระโปรงหน้าก็จะเห็นว่าโอ้โหฝากระโปรงเราคือ X Series นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็พอไปด้านในห้องโดยสารเนี่ยทั้งตัว Speed และก็ X Series Highlander เนี่ย
ครับ
เป็นโทนดำ
เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันเลยครับ
เป็นโทนดำแล้วตัดแดงเรียนเชิญครับ
ครับ ราคาของ X Series ในรุ่น Speed นะครับ ต้องบอกว่าตัวเตี้ยตอนนี้ก็จะมี 2 ราคา ราคาเริ่มต้น 748,000 บาทนะครับ ในรุ่นตัวรถสีขาว และก็ถ้าเป็นตัวรถสีเมทัลลิกนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ 755,000 บาทนะครับ ราคาปรับเพิ่มขึ้นมาจากรุ่นเดิมประมาณ 15,000 บาทครับ ส่วนในรุ่น Speed แบบ 4 ประตูแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถสีขาวนะครับ ราคาตั้งเอาไว้ 844,000 บาท แล้วก็ถ้าเป็นสีเมทัลลิกนะครับ ราคาอยู่ที่ 151,000 บาท ราคานะครับถ้าเทียบกับในโฉมปี 2023 ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 20,000 บาทเช่นกันครับปิกอัพในตระกูล X Series นะครับอย่างคันนี้ก็จะเป็นรุ่น Speed รุ่นตัวเตี้ยนะครับเครื่องยนต์ที่ใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail ขนาด 1.9 ลิตร 150 แรงม้า ส่วนแรงบิดที่ให้มา 350 นิวตันเมตร ส่วนระบบเกียร์หรือว่าชุดสมหลังที่ใส่เข้ามาในรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น 2 ประตู 4 ประตูก็จะทำตลาดเฉพาะเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะเท่านั้นครับ ห้องโดยสารมีการปรับเปลี่ยนอะไรที่มันแตกต่าง แล้วก็เป็นจุดเด่นสำคัญบ้างครับ
ครับ สิ่งสำคัญสิ่งแรกก็คือว่าจะต้องใช้วัสดุทั้งหมดเป็นโทนสีดำ
ครับ
อันที่สองคือต้องมีความเป็นแดงดำหมายความว่าเบาะนั่งถ้าเป็น Speed เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับแล้วถ้าเป็น
ครับ ครับ
Highlander X Series ก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้
ครับ
แล้วก็จะต้องมีคำว่ามิอุระที่เป็นเรื่องของตัวโครงสร้างที่แบบเรื่องของเป็นมิติที่เขาเรียกว่าคล้ายๆเฮกซ่านะฮะมันจะมีตัว
ครับ
garnish ที่เป็นลายตัวมิอุระ
อ๋อตรงนี้อยู่
ที่เบาะนั่งทั้ง4นะครับไม่เป็นคอนเซปต์ออกแบบทำให้
ครับ
feel แบบมันมีภาพมีมิติเกิดขึ้นกับรถยนต์
ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็น X Series Speed เนี่ยต้องแดงแล้วก็ไล่มาหา
เขาเรียกเป็นอะไรนะครับไอตัวดีไซน์แบบนี้
Flaming Wing ครับก็คือตัว Flaming คือรูปแบบไฟที่วิ่งอยู่บนปีกนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ อ๋อครับ
อารมณ์ว่าแบบสปอร์ตร้อนแรงทะลุมิติ
ครับ
คืออยากให้มี feel ว่าท่านที่ใช้รถ X Series เนี่ยคือรุ่นพิเศษแต่งพิเศษครบจบทั้งคันมาจากโรงงานเนี่ย
ครับ
มีเอกลักษณ์เฉพาะต้องการแบบนี้เฉพาะแล้วพอใช้รถยนต์เนี่ย
ครับ
แต่งมาครบหมดแล้วก็คือเราไปแบบนี้เท่ๆหล่อๆได้เลย
ครบเลยนะฮะ
แล้วก็อย่างที่คุณต้อมเห็นนะถ้าเกิดเป็น
โอ้โหได้สี่ทิศทางด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหเจ๋งเจ๋ง
คือ Basic Safety มาเท่ากันยังไงต้องไปเหมือนกัน
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นตัว Speed เนี่ยนะครับพวงมาลัยหัวเกียร์จะเป็นวัสดุยูรีเทน
ครับ ยูริเทนอยู่แต่ว่า
แต่ถ้าเป็น X Series Highlander เนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยหนังแท้หัวเกียร์หนังแท้
ครับ
แล้วก็มีเกียร์อัตโนมัติที่นั่นเลย
ครับครับ
นะครับที่เหลือเป็นเกียร์ธรรมดาหมดเลย
หน้าจอเป็น 8 นิ้ว
ใช่ครับ
รองรับ Apple CarPlay Android Auto มีกล้องมองหลัง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คืออุปกรณ์มาตรฐานเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับพี่ต้อมเหยียบคลัตช์ดูก็ได้แล้วเข้าเกียร์ถอยหลังเลย
นี่
นี่ครับมีจอ
Isuzu นะเกียร์ถอยหลังต้องดันขึ้นนะไม่เหมือนใครนะครับก็คือ
ใช่ครับต้องชิฟแล้วก็ยกขึ้น
shift ยกนะแล้วก็ดันอย่างนี้นะครับส่วนของ
ใช่ครับ
Isuzu
แล้วก็จะมีจอภาพขึ้นทันที
มีจอขึ้นนะครับภาพเส้น กะระยะก็ชัดเจนดีนะครับตรงนี้มีการปรับเปลี่ยนแล้วชุดตกแต่งแดงตรงนี้พี่ยุทธครับมันก็จะเป็นดีไซน์เฉพาะใช่ไหมครับของ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือพูดง่ายว่า
ตัว X Series เลย
ข้างประตูคอนโซลกลางทั้งหมดเนี่ยนะครับจะต้องสอดคล้องต่อเนื่องกับ garnish ที่อยู่ตรงคอนโซลหน้าก็คือจะมีโทนแดงตัดกับดำ
ครับ ครับ
แล้วก็เบาะผ้าเบาะหนังในรุ่นต่างๆก็คือจะมีโทนในส่วนของ
ครับ
แดงดำแล้วก็เดินด้ายแดง
โอ้ดำยันผ้าหลังคาเลย
ใช่ครับ
นะครับให้มาครบกระจกก็ให้มาโอ้โห
แล้วก็ กระจกเนี่ยนะครับให้ในรุ่น Speed ทั้งสองข้างแต่ถ้าเป็น
ครับ ครับ
X Series Highlander นั่นคือให้ไฟส่องสว่างด้วย
อ๋อก็คือท็อปขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับแล้วก็ถ้าเป็น X Series Highlander นี่คือเข้ารถออกรถด้วย
สูง
Keyless Entry ก็คือกุญแจรีโมทเก็บไว้ที่ตัวกดปุ่มล็อก แล้วก็เปิดล็อกที่ประตูได้เลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ Push Start
ครับ
ถ้าเป็น Speed ก็คือใช้กุญแจรีโมทแล้วก็ไข Start เอานะครับ
ตัวเบาะที่ดีไซน์แบบ bucket seat แบบนี้ครับพี่
ครับ
มันมีในทุกรุ่นไหมครับ
ทุกรุ่นครับ ก็คืออยากเรียนว่าอย่างเนี้ยถ้าเห็นชัดเจนแบบหนึ่งพอไปถ่ายตัว X Series Highlander ก็อีกแบบแบบหนึ่ง
ครับ
วิศวกรออกแบบครับ ตอนที่ออกแบบเนี่ยเขานึกถึงความปลอดภัยการห่อหุ้มนึกถึงกีฬากีฬาหนึ่งพี่ต้อมลองเดาสิครับว่าเวลาเราเห็นทรงเบาะแบบเนี้ยมันมีปีกมันมีแบบตัวห่อหุ้มอ่ะพี่ต้อมนึกถึงกีฬาอะไรที่แบบต้องปะทะแล้วมันปลอดภัยแน่ๆ
กับ ผมนึกแต่มอเตอร์อ๋อพวก
อเมริกันฟุตบอล เขาบอกว่าเขามีแรงบันดาลใจมาจากกีฬาแบบนี้ก็คือกีฬาที่ต้องวิ่งชนปะทะ
อ๋อ ครับ
ต้องใส่หมวกต้องมีการกัน
อ๋อ ก็เลยห่อหุ้มไว้
โครงสร้างเสื้อต้องแข็งแรงเพราะฉะนั้นเบาะเช่นกัน
กับ
ครั้งนี้ก็คือมีแรงบันดาลใจมาว่าออกแบบเบาะให้รับกับการนั่ง แล้วก็มีความปลอดภัยในการขับขี่
ดีไซน์เหมือนกันเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังก็จะปีกต่างๆก็จะ
ก็เลย ใช่ ใช่ครับ
ตกแต่งเป็นวัสดุสีแดงเป็นผ้าสีแดงทั้งหมดใช่ไหมครับทีนี้ในตัว
ใช่ครับ
Speed ตัวเตี้ยเนี่ยทั้ง2ประตู4ประตูเนี่ยมันก็จะมีเครื่องยนต์บล็อกเดียวที่ทำตลาด
ครับ ครับ ใช่ครับ ก็คือจะเน้นที่ 1.9 Blue Power ก็คืออยากย้ำท่านผู้ชมแค่ว่า
กับ
เครื่องยนต์เนี่ยก็คือพิกัด 1,900 ซีซีเป็นเครื่องยนต์
ครับ
4 สูบ 16 วาล์วนะครับ
ครับ
แล้วก็การทำงานของการอัดอากาศเนี่ยเป็นเทอร์โบพิเศษแบบแปรผัน
ครับ
แล้วก็มี
150แรงม้าใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ แล้วก็จะมีตัวอินเตอร์ขนาดใหญ่ข้างหน้าด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเรียนว่าถ้าท่านใดเคยศึกษาข้อมูลของเครื่องยนต์ 1.9 เนี่ย
ครับ
เขาจุดระเบิดแม่นยำมาก แล้วก็อากาศที่เรียกว่า
ครับ
air intake manifold เนี่ยเข้าแต่ละลูกสูบแม่นๆเลย
ก็เป็นเครื่องที่ทันสมัยที่สุดที่พัฒนาขึ้นมาใช่ไหมครับถ้าถาม
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็แม้แต่ว่าเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์น่ะแต่เขาเก็บน้ำมันเครื่องไว้ส่วนบนด้วย
ครับ ครับ
ทันทีที่สตาร์ทน้ำมันเครื่องส่วนที่เก็บไว้เนี่ยก็คือไหลมาหล่อลื่นก่อน ก็คือลดการสึกหรอนะครับ
ครับ เห็นว่ามันมีแค่150แรงม้า350นิวตันเมตรนะแต่ว่ามันต่อยอดได้เท่าไหร่ครับพี่ยุทธครับ
ครับ จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Isuzu จะต้องเน้นอย่างนี้นะครับว่ากดแรงม้ากดแรงบิดเอาไว้ เพราะอะไรครับ
ครับ
รถยนต์หนึ่งคันเนี่ยมันไม่ได้แรงแค่เครื่องเอาอัตราทดเกียร์มาช่วย
ครับ ครับ
เฟืองท้ายมาช่วย
ครับ
น้ำหนักรถขนาดล้อยางมันต้องสัมพันธ์กันหมด
ครับ
แต่สิ่งที่ท่านที่เคยไปเล่นรถยนต์นะครับ
เราคุยกันสายแต่งแบบนอกเรื่องนิดนึงอะไรเงี้ยประมาณนั้น
เป็นยี่ห้อเดียวที่ว่าถ้าไปเสียบกล่องพ่วงแล้วกันนะครับ
ต่อยอดต่อยอด
แรงม้าจะหลุดออกมาทีเดียวเนี่ย70-80 ตัว
โอ้โห
ทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราไปใช้กล่องพ่วงเนี่ยแรงม้าออกมาแค่ 30 นะครับบวก 30 ถ้าเป็นรถยนต์นั่งเบนซินเนี่ยออกมาแค่ 5 ตัว
ครับ 30ตัวก็เยอะแล้วใช่ไหมครับ ครับ
10 ตัวเองนะครับ แต่ทีนี้ Isuzu 1.9 เนี่ยไปเสียบกล่องพ่วงสักยี่ห้อหนึ่งก็ 70-80 ตัว
ถ้ารายการมอเตอร์สปอร์ตต่างๆเนี่ยเขากินเลยนะ
ใช่ครับก็คือรถยนต์ที่เป็นรถแข่งเนี่ยนะครับใส่กล่องพ่วง
แบรนด์ Isuzu ครับ
ต้องไปเปลี่ยนคลัตช์เพราะว่าคลัตช์จับไม่ไหวแล้ว
ต้องเป็นทองแดงแล้ว
ใช่ครับแรงม้าเพิ่มแรงบิดก็เพิ่มอย่างเช่นนะครับ150ก็คือ230 แล้วก็350ขึ้นมาที่550นิวตันเมตรมันขึ้นมาเยอะมากเพราะฉะนั้น
กับ กับ สบายสบาย อืม อันนี้
มันไม่พอ
ต้องโมเทอร์โบด้วยไหมครับพี่ยุทธหรือว่า
เทอร์โบเดิมครับ
เทอร์โบเดิมใส่กล่องอย่างเดียว
ใช่ใช่อย่างที่บอกนะครับว่า
โอ้โห
สารตั้งต้นคือมาดีเป็น 4สูบ16
ครับ
วาล์วเป็นเทอร์โบแปรผันเพราะฉะนั้น
ครับ
ทุกอย่างตอบรับหมดแล้วแล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นโครงสร้างห้องเกียร์ที่ใหญ่เพราะฉะนั้นการใช้กำลังที่มามากขึ้นเนี่ยเกียร์ธรรมดารับไหว
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วในตัว 2024 เนี่ยถ้าพูดถึงช่วงล่างเป็นยังไงบ้างครับพี่
การที่เราจะออกแบบรถรุ่นใหม่นะครับก็คือถ้าเราถอยไปตั้งแต่ปีคศ
ระบบรองรับ กับ
2019 ช่วงปลายปีที่เราเปิดตัวรถ
กับ กับ
ตอนนั้นเนี่ยออกแบบให้ในส่วนของปีกนกบนตั้งฉาก
ครับ
ถ้าปีกนกบนเนี่ยห้อยตัวลงอย่างเงี้ยครับห้อยตัวลง
อ่าครับ
มันจะทำให้ยางรถยนต์ที่วิ่งเนี่ยไม่ตรงล้อรถยนต์จะตรงไม่ได้เนื่องจากเพลาเนี่ยถูกทำงานโดยปีกนกบนแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
น้ำหนักกดมันจะไม่ตรง 100% ก็คือจะมีอาการล้อแบะเล็กๆถ้าเราทำให้ล้อแบะอยู่บ้างเนี่ยก็แล้วแต่การออกแบบแต่ละยี่ห้อแต่ถ้า Isuzu คือเน้นให้ล้อตั้งฉาก
ครับครับ ครับ อ่า
เวลาวิ่งตรงเวลาเข้าโค้งเนี่ยความแม่นยำมันมา
ไม่กินยางด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับส่วนที่2 คือเครื่องยนต์เนี่ยวางแบบ semi midship ก็หมายความว่า
ครับ
วางตำแหน่งเครื่องยนต์เนี่ยถอยเข้ามาหาผู้โดยสาร
อ่า
ถ้าวางเครื่องยนต์ไปข้างหน้ามากๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
ครับ
ตอนขึ้นจะมีผลเยอะเพราะว่าหนักหน้าท้ายเบาถ้าไม่มีของ
ครับ ครับ ก็คือ weight transfer ได้ดี
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้น balance ช่วยดีขึ้นใช่ครับ
ก็จะเป็นจุดเด่น ครับผม และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะในตัว Speed หรือว่าในปิกอัพตัวเตี้ยนะครับในตระกูล X Series ของ Isuzu นะครับพี่ยุทธก็ได้เล่ารายละเอียดแล้วนะว่ากระบะตัวเตี้ยคันนี้นะครับมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทางพี่ยุทธนะผู้บริหารของตรีเพชร Isuzu เซลนะครับที่ได้ให้ข้อมูลรถยนต์รุ่นนี้ให้กับทุกท่านได้ทราบครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับ